ไม่อั้นหมดเมื่อไหร่เบิกโรงเรียนได้ทันทีไอ้จดแบบเนี้ย เขาไม่แคร์กับสมุดหมดยิ่งสมุดหมดมากเท่าไหร่ในการจดตอบ 3-4 คำถามนี้แสดงว่าเด็กทำไมฮะ พัฒนาการเยอะมาก ไม่อั้นสมุดครับเบิกไม่อั้นแต่เด็กบางคนผมไม่ทำกับลูกสาวผมผมทำกับลูกสาวผม3คำถามผมถามแค่นี้ครับไม่ถามอะไรเยอะ3คำถามนี้ตลอดตอนเรียนมัธยมนะฮะแล้วก็ถาม แต่ลูกเขาเบื่อที่จะบันทึกเขาไปบันทึกหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ ต่อไปนี้ ถ้า จัดที่นอนตัวเองเท่ากับหมายเลข1พับผ้าปูที่นอนหมายเลข2ออกกำลังกายหมายเลข3ท่านว่าเขาจะบันทึกไปอะไรฮะ ระบบดิจิตอลครับ เพื่อตนเอง1359เก็บมอนต่อไปเพื่อครอบครัว12468แกให้โค้ดไปหมดแล้วทำอะไรในบ้านบ้างเนี่ย เพื่อสังคมเพื่อชุมชนแกให้โค้ดไปหมดครับแกก็บันทึกเป็นดิจิตอลครับบอกพ่อตรวจเอาก็แล้วกันหน้าจอมี เราก็คอยตรวจเอาโอเคเขาก็พัฒนาการไปอีกชั้นหนึ่งใช้ ICT เพื่ออะไร เพื่อการดำเนินชีวิตล่ะครับ ตรงนี้ นี่เป็นกรณีเวียดนามถ้าดูเด็กคนอันนี้นี่ของอีกประเทศหนึ่งเรื่องที่4ครับ เรื่องที่4คือ เด็กประถมถึงม.ต้นครับ ใครตื่นนอนก่อน 7 โมงเช้าได้คะแนนรักชาติ3คะแนน ใครตื่นก่อน6โมงได้คะแนนรักชาติ3คะแนน อาจารย์ว่าตื่นก่อน7 โมงเช้าเกี่ยวอะไรกับรักชาติฮะ ต่อไป ใครจัดต้นไม้กวาดหน้าบ้านให้เรียบร้อยกวาดหน้าบ้านให้เรียบร้อยได้คะแนนรักชาติ3คะแนนท่านว่าลูกเรากวาดหน้าบ้านไหมฮะ ตื่นเช้าปุ๊บรีบๆไปกวาดหน้าบ้านให้บ้านเมืองสะอาดให้หน้าบ้านสะอาดได้คะแนนรักชาติ3คะแนน ปลูกต้นไม้ใส่กระถางวางหน้าบ้านรดน้ำทุกวันเพื่อให้มีดอกไม้หน้าบ้านด้วย3คะแนน สวยไหมฮะถ้าลูกทำแบบนี้ ออกไปกวาดซอยด้วย5เมตรเอาไปอีก3คะแนนท่านว่าคะแนนรักชาติวันละกี่คะแนน วันละ12คะแนนความรักชาติ12คะแนน ท่านว่าโอกาสที่เด็กจะได้6คะแนนขึ้นไปต่อวันมีสูงไหม แค่2ข้อแรกก็ทำไมแล้ว ตื่นก่อน7 โมงตั้งนาฬิกาปลุกออกไปกวาดหน้าบ้านทันทีได้เท่าไหร่เลยครับ6ครับ6 6 6อย่างต่ำถ้าไปรดน้ำต้นไม้ด้วยก็ 9ครับไปกวาดซอยด้วยครับ5ครับถ้าเด็กทุกหมู่บ้านทำแบบนี้ทุกซอยทำแบบนี้ท่านว่าเกิดอะไรขึ้นกับซอยกับชุมชนครับ มันสะอาดน่าอยู่และเด็กมีจิตสาธารณะใครมาทิ้งขยะแกคงไม่ยอมใช่ไหมเพราะแกเป็นคนอะไรฮะ คอยกวาดซอยอยู่ ท่านดูเด็กม.ปลายครับ เด็กม.ปลายเหมือนเดิมเหมือนเดิม แต่ก็กวาดซอยมากขึ้นได้ ความใหญ่ตรงนี้ครับเป็นกรรมการหมู่บ้านครับเป็นกรรมการซอยครับแต่เด็กม.ปลาย เพื่อฝึกให้เด็กมีจิตสาธารณะครับ เรียนวิทยาลัยเทคนิคเรียนวิทยาลัยอาชีวะเรียนสามัญเรียนอะไรก็ตามถ้าอยู่ซอยเดียวกันต้องเรียกประชุมเพื่อเลือกกรรมการซอยดังนั้นเด็กจะรู้จักกันเด็กจะไม่ตีกัน ในซอยรู้จักกันไม่ว่าลูกใครต้องรู้จักกันถ้าเรียนม.ปลายด้วยกันเป็นเพื่อนกันทันทีท่านว่าประเทศไหนครับทำแบบนี้ ประเทศไหนทำแบบนี้ นี่คือลีลาการสอนให้เด็กมณฑลกวางสีรักชาติครับ เด็กมณฑลกวางสีถูกสอนให้แบบนี้ให้รักชาติรักชาติเขานิยามแบบหนึ่งใครตื่นแต่เช้ามันเกี่ยวอะไรรักชาติครับตื่นก่อน7 โมง ถ้าตื่นเริ่มทำงานตั้งแต่7 โมงเช้าประเทศน่าจะไปแล้วฮะ เจริญครับมันนี่คือรักชาติมันผูกพันตรงนั้นครับทำให้บ้านเมืองสะอาดมันรักชาติครับ กวาดซอยมันรักชาติครับมันฝึกนิสัยความเป็นคนมีจิตสาธารณะครับอันนี้คือแนวคิดของเขาของเราเนี่ย รักชาติคือ เคารพ เห็นคุณค่าของการเสียสละของบรรพบุรุษยืนตรงเคารพธงชาติจริงๆไม่เกี่ยวไอ้พวกยืนตรงเนี่ยถูกตั้งกรรมการสอบสวน คอร์รัปชันมาเยอะแล้ว เรานิยามไม่เป็นรูปธรรมของเขานี่เป็นรูปธรรมถ้าแบบนี้ของจีนนะครับจีน อ้าว บทบาทพ่อแม่ขณะนี้เรียนว่า 1ท่านต้องคิดเรื่องลูกท่าน 2ลูกชั้นเรียน ลูกเราดีคนเดียวเพื่อนในห้องเกเร ลูกเราไม่มีความหมาย เพื่อนลูกบางคนฐานะยากจนเราผู้มีอันจะกินอยู่ในห้อง เพื่อนของลูกไม่มีความสุขลูกเราก็คงไม่มีความสุขอันนี้แปลว่าเราต้องเริ่มดูแล เพื่อนชั้นเรียนด้วยถ้าครูอยู่ชั้นหารืออะไรผมคิดว่าต้องช่วยกันดูแลเพื่อนลูกผมต้องมีความสุขเท่าลูกผมเพื่อให้ลูกผมไม่ซึมไปด้วย ผมกลัวมากเลยโรงเรียนทวงค่าเล่าเรียนเพื่อนลูกผมพอทวงเสร็จและนั่งข้างๆลูกเราลูกเรานั่งตรงกลางไอ้คนสองข้างนั่งซึมตั้งแต่เช้าถูกทวงค่าเล่าเรียน และลูกเรานั่งตรงกลางท่านว่าจะคุยกับใคร มันก็ซึมไปด้วยดังนั้นผมเรียนลูกเรียนประถมมัธยม ไปขอร้องครูมัธยมว่าอย่าทวงค่าเล่าเรียนเด็ก เดี๋ยวเราทำบุญวันเกิดถึงวันเกิดพ่อแม่ห้องนี้ ทุกวันเกิดเราทำบุญ500 บาท300 บาทต่อวันเกิดพ่อแม่ปู่ย่าตายายให้ลูกหลานทำการ์ดอวยพรยาวมากกระดาษ A4 นักเรียนในห้องลงชื่อยาวมากอวยพรวันเกิดปู่ของเพื่อน และครูประจำชั้นลงชื่อ2 คน ผู้อำนวยการลงชื่อคนสุดท้ายหลานก็ไปอวยพรปู่ว่าคุณปู่เพื่อนหนูและหนูครูประจำชั้นผอ.อยากให้คุณปู่อายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงตลอดไปว่างๆอยากให้ปู่ไปเยี่ยมโรงเรียนเราบ้างขอให้ปู่มีความสุขมากๆนี่ครูปู่91แล้วนะ ถ้าปู่สนใจทำบุญวันเกิดเชิญ ท่านว่าปู่จะทำไหมฮะ เอาไปเข้าบัญชีวันเกิดห้องหนูได้ท่านว่าปู่จะทำไหมเราเคยได้สูงสุดถึง 40,000 กว่า คุณยาย80 กว่าทำบุญ ห้องนี้มีกองทุนวันเกิดประมาณ 50,000 ถึง 80,000 บาทต่อปีจากกองทุนวันเกิดให้อาจารย์ประจำชั้นตัดเข้าเป็นค่าเราเรียนใครฮะ ประมาณ 7-8 ครอบครัวคนในห้องนั้น เพื่อไม่ต้องทวงถ้าครบ2 สัปดาห์แล้วอาจารย์ประจำชั้นเช็คหน่อยว่าบางคนครบ2 สัปดาห์ยังไม่จ่ายผู้มีอันจะกินแต่ลืมอันนี้โรงเรียนต้องทวงครับ โอ้ไอ้นี่รายได้สูงทวงครับแต่ว่าถ้าเกิด5 คนต่อไปนี้ยังไม่จ่ายห้ามทวงเพราะมีบัญชีอยู่แล้วว่าอะไรฮะ เป็นพ่อแม่ที่รายได้ ต่ำ ครอบครัวนี้ให้ครูชั้นตัดจากกองทุนวันเกิดโอนเข้าบัญชีโรงเรียนเลยดังนั้นเปิดเทอมปุ๊บประมาณ3 สัปดาห์โรงเรียนได้ค่าเราเรียนครบครับ เงินพิเศษเก็บครบครับโดยไม่ต้องทวงเพื่อให้ลูกเรามีความสุขและเพื่อนลูกก็มีความสุขด้วยนี่คือลูกชั้นเรียน บางทีต้องดูแลลูกในซอยผมไม่มีเวลาพูดรายละเอียดตรงนี้เรียนว่าแต่เป็นเรื่องใหญ่ก็ฝากไว้แค่นั้นนะครับ บทบาทในการร่วมเป็นกรรมการต่างๆท่านต้องมาช่วย นะครับบทบาทกรรมการโรงเรียนกรรมการระดับชั้นอะไรนะครับต้องช่วยบทบาทในการจัดการเรียนการสอน ท่านต้องทราบว่าตลอดเทอมนี้ลูกเรามีงานกี่ชิ้นท่านควรทราบตอนไหนครับว่าลูกเรามีงานชิ้นสำคัญกี่ชิ้นเทอมนี้ ท่านควรทำบัญชีตอนไหน จริงๆถ้าอาจารย์ประจำชั้นช่วยอาจารย์ประจำชั้นก็ไปรวมจากครูทุกวิชาและทำบัญชีให้พ่อแม่บอกว่าเทอมนี้มี19ชิ้นงานส่งเดือนต่อไปนี้โปรดเอาไปติดไว้ข้างกระจกนะคุณพ่อคุณแม่ และคอยติดตามให้ลูกทำไมฮะ ทำงานให้ครบด้วยหมายเหตุอย่าลืมอย่าทำให้ล่ะเป็นการทำลายลูกแบบเจตนา โรงเรียนจะไม่รู้หรอกว่าพ่อแม่ทำงานให้ลูก โรงเรียนก็ร่วมทำลายลูกกับท่านแต่ร่วมทำลายแบบไม่เจตนาท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านทำให้หมดเลยเป็นการทำลายลูกแบบเจตนา ลูกท่านได้เกรดสูงมากดิฉันร่วมทำลายลูกไปกับท่านด้วยเพราะดิฉันไม่รู้ว่าท่านทำทั้งหมด ดิฉันก็ร่วมทำลายลูกท่านแต่ไม่เจตนา ขอให้ท่านรู้ว่าอย่าทำลายลูกนะ งานที่ส่งทุกชิ้นเพื่อฝึกลูก ผมจะเมื่อไหร่ลูกมาขอว่าคุณพ่อหนูจะทำ แจกันดอก กระถางปลูกต้นไม้โอเคเอาวางแผนมาเดี๋ยวพ่อกับแม่นั่งประชุมด้วยเธอจะให้พ่อแม่ช่วยตรงไหนบอกมา แบ่งงานกันมาแล้วประกอบวันไหน ออกแบบก่อนพ่อขอให้ดูแบบก่อน แล้วจะ เขาต้องเป็นนักวางแผนนักวางแผนออกแบบอย่างดีแต่ไม่เป็นไรเราเป็นลูกมือแต่ห้ามทำให้เด็ดขาด เรามีสิทธิ์เป็นเพียงอะไรผู้ช่วยเหลือผู้ร่วมทำเขาต้องเป็นผู้จัดการ ในการทำงานทุกชิ้นนะครับตรงนี้ท่านต้องรับทราบว่าเดือนไหนมีกี่ชิ้นนะครับต้องส่งอันที่สองดูแลการทำงานตามที่มอบหมาย คอยให้คะแนนลูกด้วยว่าชิ้นงานนี้พ่อพอใจ คะแนนเยี่ยมมากเยี่ยมมากทำดีมากพ่อแม่ชื่นชมนะครับ ถ้าเขาเชิญมาสอนวิชาใดๆถ้าเชื่อครับโรงเรียนแบบนี้ มีพยาบาลเป็นมารดา แพทย์ ทันตแพทย์มีหมดนะครับถ้าโรงเรียนเชิญสอนวิชาใดๆบางทีเชิญได้สบายครับมีทนายมีผู้พิพากษามีอัยการอยู่ในโรงเรียนนี้พ่อแม่ผู้ปกครองเด็ก มากมายมีนักวิทยาศาสตร์อยู่สอนวิชาไหนก็ได้ครับอันนี้เรียกว่าถ้าเขาเชิญมาเราควรมาสอนนะครับ ร่วมอบรมดูแลตรงนี้เรียกว่าการมาโฮมรูมบางโรงเรียนณวันนี้เช้าขึ้นมามีผู้ปกครองมาโฮมรูม39 คน39 ครอบครัวเข้าไปพูดให้ลูกเป็นคนดีท่านว่าพ่อแม่เรากล้าไปพูดในห้องให้ลูกเป็นคนดีไหม เดือนเทอมหนึ่งมา2 ครั้งมา1 ครั้งเทอมละ1 ครั้งท่านไหวมาไหวไหม ไปถึงในห้องปุ๊บสวัสดีลูกวันนี้แม่จะพูดเรื่องแม่จะเล่าเรื่อง ความซื่อสัตย์มีผลต่อชีวิตแม่ยังไง แม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ก็เล่าไปสะท้อนความซื่อสัตย์วันต่อไปคุณพ่อมา ก็มาเล่า วันต่อไปพ่อแม่ไม่ว่างหัวหน้าวินมอไซค์ มาแทน วันนี้น้าเป็น น้าของ เด็กหญิงคนนี้ น้าพลาดในชีวิตเพราะไม่ตั้งใจเรียนอยากจะเล่าว่าทำไมน้าถึงมาเป็นหัวหน้าวินมอเตอร์ไซค์ เล่าให้ฟังถ้าน้าถอยกลับไปได้ น้าจะไม่ตามเพื่อนเด็ดขาด เพื่อนชวนให้ไม่เรียนต่อน้าเลยไม่เรียนจนทั้งอายุ21เพื่อนจบปริญญาน้าเพิ่งตกใจ เลยไปขอดาวมอไซค์ ขับมอไซค์เดี๋ยวนี้ด้วยนิสัยดีได้เป็นหัวหน้าวินมอไซค์ แต่ก็ยังไม่รู้อนาคตว่ามันไม่มีหัวหน้าวินจังหวัดหัวหน้าวินประเทศ น้าคงไม่ก้าวหน้ากว่านี้อีกแล้ว พลาดตรงตามเพื่อน ไม่เรียนหนังสือ จำไว้นะหลานการเรียนหนังสือทำให้ชีวิตดีขึ้นอย่าพลาดแบบน้าอีกสวัสดีท่านว่าพูดได้เรื่องไหม ได้เรื่องหัวหน้าวินมอเตอร์ไซค์มาแทนพ่อแม่ไม่ว่างบางที พ่อแม่มาโฮมรูมนี่ได้ข้อคิดมุมมองต่างๆมากมายนะครับ อาสาสมัครมาช่วยกิจกรรม ผมเคยเป็นผู้ปกครองเวรยืนหน้าโรงเรียนโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ผู้ปกครองเวรวันละ5 คนคอยให้เด็กข้ามถนนคอยโบกอะไรช่วยกับครูทันที เดือนเทอมหนึ่งมาครั้งเดียวเรื่องเล็กน้อยนะเทอมละ1 ครั้งเป็นเรื่องเล็กน้อยลูกเรา safety วันที่เราไม่ไปมีผู้ปกครองคนอื่นคอยช่วยมันก็ safety เหมือนกันถ้าแบบนี้เป็นประโยชน์กับลูกเรานะครับไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ที่สำคัญคือ การทำหน้าที่ บางทีที่ปรึกษาชมรมต่างๆที่เขาตั้งขึ้นมาท่านต้องช่วยครับบางทีเราก็มีประสบการณ์ตอนนี้เป็นหน้าที่ที่3ครับหน้าที่ที่4เรื่องของระดมทรัพยากรผมคิดว่าเป็นเรื่องหลักปกติกองทุนวันเกิดต่างๆอันนี้ผมคิดว่าน่าจะทำกองทุนวันเกิดนะครับที่ผมพูดว่ากองทุนวันเกิดเนี่ยคือ 36,000 บาทต่อชั้นเรียน บางทีพอลูกจบป.6 แล้ว กองทุนมันเหลืออยู่โอนเข้า ทุนการศึกษาไป ถือว่าห้องเราจบแล้วรุ่นเราจบแล้วป.1 ถึงป.6 จบแล้วมันก็ไม่รู้จะเอาตังค์ไปไหนเอามาแบ่งกันก็แปลกเหลือ 50,000 บาทได้คนละนิดหน่อยไม่เป็นไร โอน เข้ากองกลางโรงเรียนเป็นทุนการศึกษาให้นักเรียนถ้าเราคิดแบบนี้เราจะร่วมสร้างโรงเรียนครับ สร้างเพื่อนลูก ที่เดือดร้อนสร้างคนที่ขาดโอกาสอันเป็นเรื่องใหญ่ของสังคมไทยนะฮะ สังคมไทยมีนิสัยไม่ดีทันทีที่รัฐบาลแจกอะไร ค่าเล่าเรียนฟรีชุดฟรีโรงเรียนเศรษฐียังรับอีก ผมไปบอกโอ้ไปรับได้ยังไง บอกไม่ต้องเอาลูกบอกโรงเรียนด้วยเลยไม่ต้อง700 บาท ตัดคืนรัฐบาลไปรัฐบาลจะไปจัดสรรให้กับคนที่ด้อยโอกาสในต่างจังหวัดจริงๆปีหน้าถ้าโรงเรียนหรูๆปฏิเสธหมด เงินมันก็จะกองแล้วก็ไปช่วยโรงเรียนนอกจากช่วยค่าเล่าเรียนแล้วช่วยเสื้อผ้าแล้วจะช่วยค่าอาหารด้วยค่าครองชีพเด็กยากจนในชนบทด้วยเราต้องรู้จักเสียสละแต่ภายใต้เสียสละแปลว่า จะมีเด็กจำนวนหนึ่งในโรงเรียนเราเดือดร้อน โรงเรียนก็ผู้ปกครองกลุ่มเดียวนี้แหละภายใต้เราปฏิเสธเงินค่าเฉลี่ยจากรัฐที่ช่วยแต่เราก็ต้องตั้งกองทุนเองเพื่อไป cover ช่วยอะไร ครอบครัวที่เดือดร้อนเพื่อให้โรงเรียนนี้ปฏิเสธการแจกเงินจากรัฐเพื่อเอาเงินนั้นไปช่วยคนอื่นที่ยากจนการคิดนี้เป็นสิ่งจำเป็นผมไม่อยากเห็นสังคมว่าบางทีรัฐบาลให้700 บาทต่อชุด เศรษฐี